บทที่สิบเจ็ด ชายประหลาด อะไรนะ เขาพูดเสียงดังลั่น จนหลังคาร้านเล็กๆแทบจะสั่นไหว ขนาดจางถิงยังเดินออกจากห้องครัวด้วยความสงสัย แต่เมื่อเห็นคนหน้าตาท่าทางประหลาด ยืนอยู่ในร้าน ก็ร้องเสียงหลง รีบวิ่งไปหลบในครัวตามเดิม ข้าอุตส่าห์ข้ามน้ำข้ามทะเล เดินทางมากกว่าพันลี้ ก็เพื่อมากินน้ำแกงฝีมือเขา เขาจะไปไหนได้อย่างไร ทำเช่นนี้ได้อย่างไรกัน ซีหยุนจือเห็นว่าชายประหลาด เริ่มคลุ้มคลั่ง ก็คิดจะพูดกล่อมให้เขาใจเย็น แต่อีกฝ่ายกลับปัดผมที่ปลกหน้าออก เดินวนไปทั่วร้าน พลางสูดดมตามจุดต่างๆ ราวกับสุนัขล่าเนื้อ เมื่อดมจนแน่ใจ เขาก็ส่งเชือกทั้งสองเส้นให้กับซีหยุนจือ ส่วนตัวเองเดินตามกลิ่นนั้นเข้าไปในครัว ซีหยุนจือมึนงงกับเรื่องที่เกิดขึ้น จนลืมความกลัวเมื่อครู่ไปเสียสนิท นางมองไล่ไปตามเชือกสองเส้นในมือ จนสบเข้ากับสายตาสิ้นหวัง ของคนทั้งสอง ที่ถูกผูกไว้ ชายหนุ่มและหญิงสาว ดูอ่อนเพลีย ราวกับคนไร้เรี่ยวแรง ฝ่ายหญิงนอนฟุบอยู่กับพื้น ส่วนฝ่ายชายคลานไปเบื้องหน้านาง จับเท้าของหญิงสาว แล้วเอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา จนแทบจะฟังไม่เป็นภาษา ซีหยุนจือ เห็นเขาชี้ไปที่ถ้วยน้ำชาบนโต๊ะ ริมฝีปากขยับเล็กน้อย เหมือนกำลังพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงนั้นเบาเกินกว่าที่นางจะได้ยิน จึงลองถามออกไป เจ้าอยากจะดื่มน้ำหรือ อืม เขาตอบกลับอย่างแผ่วเบา ซีหยุนจือ รินน้ำชาใส่ถ้วย ค่อยๆส่งให้เขาอย่างลังเล อีกฝ่ายรีบยื่นมือมาแย่งถ้วยน้ำชา ไปอย่างรวดเร็ว ราวกับสัตว์ที่อดอยากและหิวโหยมานาน สองมือสั่นเทากำลังยกถ้วยน้ำชาขึ้นดื่ม ทันใดนั้นแส้หลากสีก็ฟาดลงระหว่างตัวซีหยุนจือและชายผู้หิวโหย จนถ้วยน้ำชาในมือเขาแตกกระจาย น้ำในถ้วยสาดกระเซ็นไปทั่วพื้น ชายประหลาดกำลังเดินออกจากห้องครัว มือข้างหนึ่งถือหม้อที่มีควันลอยขึ้นจางๆ มืออีกข้างถือแส้ที่เพิ่งฟาดลงไปเมื่อครู่ เขาวางหม้อลงบนโต๊ะบัญชี แล้วสะบัดแส้ลงบนร่างชายที่ถูกมัดหลายครั้ง อย่างไม่เกรงสายตาใคร ชายผู้นั้นเจ็บปวดจนต้องคลานหนี ส่วนหญิงสาวที่ฟุบอยู่บนพื้นเมื่อครู่ กลับฝืนคลานไปหา แล้วเอาตัวไปบังชายหนุ่มที่ถูกแส้ฟาดอย่างโหดเหี้ยม ซีหยุนจือจึงเพิ่งเข้าใจว่าทำไมหญิงผู้นั้นจึงดูบาดเจ็บสาหัสกว่าชายหนุ่มมาก เสียงร้องโอดครวญของทั้งสองทำให้นางรู้สึกสะเทือนใจ หากตอนนี้เจ้าอีและหานเฟิงอยู่ ก็คงพอช่วยอะไรได้บ้าง แต่วันนี้ช่างบังเอิญที่ทั้งสองไม่ได้เข้ามาที่ร้าน นางจึงต้องเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ลำพัง เมื่อเหลือบไปเห็นหม้อที่ยังมีควันลอยขึ้นจางๆ นางก็คิดบางอย่างได้ จึงตะโกนขึ้นว่า ท่านยังจะเอาน้ำแกงต้มแกะอยู่ไหมเจ้าคะ เมื่อได้ยินคำว่าน้ำแกงต้มแกะ ความสนใจทั้งหมดของชายประหลาดก็มุ่งมาที่นางทันที เขาเก็บแส้ใส่มือ เดินไปหยุดตรงหน้าซีหยุนจือ พยักหน้าซ้ำๆแล้วพูดว่า เอาเอาข้าต้องเอาอยู่แล้ว ข้าอุตส่าห์บากบั่นมาถึงที่นี่ ก็เพื่อกินน้ำแกงนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะกลิ่นหอมหวนของมัน ข้าคงโดนแม่นางหลอกไปแล้ว เขายื่นหน้าไปดมกลิ่นน้ำ สีหน้ามีความสุข ราวกับได้ในสิ่งที่รอคอยมานาน แม้ซีหยุนจือจะยังหวาดกลัว แต่ก็พยายามทำใจดีสู้เสือ แบมือของตนตรงหน้าเขา แล้วบอกว่า ถ้าจะกินก็จ่ายเงินมาเจ้าค่ะ ชายประหลาดจึงหยุดอาการน้ำลายสอ หันไปพยักหน้ากับซีหยุนจือ อ้อ ใช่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  ต้องจ่ายเงิน ข้ามีเงิน พูดจบ เขาก็ล้วงมือเข้าไปในแขนเสื้อ แล้วหยิบถุงผ้าออกมาใบหนึ่ง บนถุงปักลวดลายดอกไม้ไว้อย่างงดงาม ช่างขัดกับบุคลิกของเขายิ่งนัก นางเดาว่าถุงผ้าใส่เงินใบนี้ ต้องเป็นของคนอื่นแน่ๆ หญิงสาว แอบมองคนทั้งสอง ที่กำลังล่ำไห้อยู่ที่พื้น แล้วรวบรวมความกล้า บอกกับชายประหลาด ทั้งหมดห้าร้อยอีแปะเจ้าค่ะ พอพูดไปแล้ว นางก็ยืนนิ่งอย่างหวาดหวั่น อ้อ ชายผู้นั้นพยักหน้าแล้วแทบจะเงยหน้าขึ้นทันที อะไรนะ ห้าร้อยอีแปะ ชายประหลาดเอามือกุมหัว เดินกลับไปกลับมาอยู่หน้าโต๊ะบัญชี ชี้ไปที่หม้อน้ำแกง แล้วพูดอย่างไม่อยากจะเชื่อ น้ำแกงหม้อเดียวเจ้าขายห้าร้อยอีแปะเชียวหรือ หลานเท่าแก่หลิว ขายของหน้าเลือดอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ซีหยุนจือยังคงฝืนยืนนิ่ง บอกกับอีกฝ่ายว่า นี่ไม่ใช่น้ำแกงต้มแกะของร้านเท่าแก่หลิว เท่าแก่ร้านคนใหม่แซ่ปู้ และนี่คือน้ำแกงเนื้อแกะ ของร้านตระกูลปู้ ข้าให้ราคานี้ เพราะเห็นว่าท่านรู้จักกับเท่าแก่หลิวมาก่อนหรอกนะ ชายประหลาดมือไม้สั่นด้วยความโกรธ เขาโมโหจนหน้าแดง ยืนนิ่งอย่างพูดอะไรไม่ออก ซีหยุนจือเห็นสีหน้าและท่าทางของอีกฝ่าย ก็รวบรวมความกล้าอีกครั้ง แล้วกล่าวออกด้วยน้ำเสียงที่ดังขึ้น ตกลงท่านจะซื้อหรือไม่ ชายประหลาดเอามือกุมหัวพลางกระทืบเท้า ชี้หน้าด่านางอย่างมีโทสะ เจ้ามันแม่ค้าหน้าเลือดชัดๆน้ำแกงหม้อเดียวขายตั้งห้าร้อยอีแปะ เจ้าคิดว่าข้าเป็นคนบ้าหรือเจ้าบ้าไปแล้วกันแน่ ซีหยุนจือ ยังตีสีหน้าเรียบเฉย ซ้ำยังโต้กลับ ด้วยเสียงที่ดังไม่น้อยกว่าเขา ท่านมาหาว่าข้าหน้าเลือด ต่อให้ข้าขายน้ำแกงห้าร้อยอีแปะ หรือห้าพันอีแปะ แล้วข้าได้บังคับท่านซื้องั้นหรือ นี่เป็นอาหารในร้านข้า และข้าก็เป็นเจ้าของร้าน หากท่านไม่มีเงินจ่ายข้าก็ไม่ขาย ต่อให้ท่านไปฟ้องศาลที่ไหน ข้าก็ยืนยันจะขายราคานี้ เสียงในร้านเงียบไปชั่วขณะ นางไม่เคยพูดด้วยเสียงที่ดังขนาดนี้มาก่อน เมื่อพูดจบ จึงรู้สึกว่าหูทั้งสองข้าง ร้อนเผา จางถิงแอบแหวกม่านมองมาจากในครัว เมื่อเห็นกิริยานั้น ของซีหยุนจือ ก็นิ่งอึ้งไปเช่นกัน ชายประหลาดผู้นั้นหน้าแดงก่ำยิ่งกว่าเดิม ถลึงตาใส่นางอย่างเดือดจัด แต่ก็ไม่ได้เถียงอะไรอีก ซีหยุนจือเห็นดังนั้น ก็แอบโล่งใจ หันกลับไปยกหม้อน้ำแกง แล้วยื่นไปตรงหน้าชายประหลาดผู้นั้น ก่อนบอกด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย มีอีกวิธี ตอนนี้ร้านของข้ากำลังขาดคน บ่าวทั้งสองของท่าน ดูแล้วหน่วยก้านไม่เลว ใครอยากได้มาช่วยทำงานในร้าน ถ้ายอมแลกพวกเขากับน้ำแกงหม้อนี้ ต่อไปหากท่านอยากกินอีกเมื่อไร ก็เข้ามากินได้ทุกเมื่อ ข้าจะไม่คิดเงินท่านอีก อย่างนี้ดีไหมเจ้าคะ ชายประหลาดจ้องซีหยุนจือ ด้วยแววตาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่ง ทำเอานางใจเต้นไม่เป็นจังหวะ กระทั่งผ่านไปครู่ใหญ่ เขาจึงกระทืบเท้าอย่างแรง จนกระเบื้องที่พื้นแตกไปหลายแผ่น ก่อนจะหันไปหยิบเชือก แล้วเดินออกจากร้าน ไปโดยไม่หันกลับมามองอีก จางถิง เห็นชายประหลาดเดินออกไปแล้ว จึงกล้าโผล่หน้าออกมาจากห้องครัว เขาตกใจกับเรื่องเมื่อครู่จนเข่าอ่อน ถึงกับต้องจับโต๊ะ เพื่อพยุงร่างเอาไว้ พลางยกนิ้วโป้งให้กับซีหยุนจือ นับถือในความกล้าหาญของนาง จากนี้เขาจะไม่สงสัยวิธีขายไก่ของนางอีก สตรีผู้นี้ขายไก่ย่างที่ไหนกัน นางกำลังขายชีวิตอยู่ต่างหาก ท่านแม่ทัพกลับมาในตอนค่ำ ซีหยุนจือทำกับข้าวเอาไว้ให้เขาสามอย่าง กับเหล้าต้มหนึ่งไห จากนั้นก็นั่งรอเขาอยู่ที่ห้อง เมื่อชายหนุ่มเปิดประตูเข้ามา ก็เห็นนางนั่งอยู่ใต้แสงไฟ มือหนึ่งเท้าคาง สายตาหลุบลงเล็กน้อย ราวกับกำลังขุ่นคิดอะไรบางอย่าง ในสายตาชายหนุ่มยามนี้ กิริยาท่าทางของนาง ช่างงดงามเกินบรรยาย ทันทีที่ได้ยินเสียงเปิดประตู ซีหยุนจือจึงได้สติ รีบเดินเข้ามาเตรียมปรนนิบัติสามี ปูฐานลูบแก้มนางอย่างแผ่วเบา สองสามวันที่ผ่านมา เขาชอบที่จะสัมผัสใบหน้าเนียนนุ่มของนาง หญิงสาว ผิวเนียนละเอียด ราวกับผิวของเด็กน้อย ยิ่งได้แตะต้อง ก็ยิ่งหลงไหล ซีหยุนจือ ลินเล่าให้สามีพลาง เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกลางวันให้เขาฟัง ชายหนุ่มถือจอกสุราไว้ในมือ ขณะฟังเรื่องราวทั้งหมด พลางขุ่นคิดตามเหตุการณ์ที่นางเล่า จนกระทั่งหญิงสาวคีบเฉียจื่อใส่ถ้วยเขา เขาจึงได้หลุดจากภวังค์ความคิดของตน วันนี้ซีหยุนจือทำผัดเฉียจือ ไข่ตุ๋นเห็ดหอม กุ้งผัดเต้าหู้ และน้ำแกงไปช่าย นางเริ่มรู้ว่าสามีชอบหรือไม่ชอบกินอะไร ดูเหมือนอาหารที่เขาชอบที่สุด ก็คือเฉียจือ นางพยายามจดจำความชอบของเขา เมื่อรู้อย่างนี้ ผู้เป็นสามีก็อดชื่นใจไม่ได้ พอเห็นภรรยานั่งยิ้มอยู่ข้างๆ เขาจึงยื่นจอกสุราไปตรงหน้า แล้วป้อนให้นางดื่มไปอึกหนึ่ง เมื่อเหล้าเข้าปาก พลันรู้สึกถึงความร้อนเผาที่ไหลลงไปตามลำคอ นางไอออกมาเล็กน้อย ชายหนุ่มยิ้มอย่างเอ็นดู และป้อนกุ้งให้อีกคำ ไม่รู้เพราะว่าเป็นฤทธิ์สุรา หรือเพราะอาการไอเมื่อครู่ ใบหน้าของซีหยุนจือ จึงแดงและเลือยิ่งขึ้น ดูน่ารักและน่าเอ็นดูยิ่งนัก ชายหนุ่มยิ้มกริ่ม ลินเหล้าให้นางเพิ่มอีก หญิงสาวมีท่าทางลังเลเล็กน้อย ก่อนจะดื่มเข้าไปอีกอึก หลังจากนั้นไม่นาน แสงเทียนพลันสะท้อนเงาร่างของทั้งสองที่กอดเกี่ยวกันและกันไว้ ขณะหลอมรวมเป็นหนึ่ง มีเพียงเสียงครวญคราง แผ่วเบาท่ามกลางแสงสลัวในยามค่ำคืน
จบแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ หรือใครที่อยากสนับสนุนช่องนิยาย สามารถโดเนทมาได้ที่ช่องข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ